มาใหม่สวยมากๆราคา200 บาทเท่านั้นนะคะ ก่อนจะให้ไปดูผ้าปาเต๊ะตัวใหม่ที่เข้ามานะคะ อยากให้ดูกระโปรงเปรี้ยวตัดงานปาเต๊ะตัวใหม่มาเป็นกระโปรงที่เปรี้ยวใส่นะ ตัวนี้นะ เป็นทรงป้ายนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเปรี้ยวเอาก้นไว้ด้านหน้านะคะ เอาตัวผ้าไว้ด้านหลัง ตัวที่เปรี้ยวตัดเป็นสีฟ้านะ เป็นผ้าปาเต๊ะสวยมากๆนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็เอาตัวผ้าไว้ด้านใน ก้นไว้ด้านหน้า สามารถ match กับเสื้อบ้าบาเสื้อยะหยาจะสวยมาก เวลาใส่กับเสื้อบ้าบาเสื้อยะหยานะคะ ให้เข้ากับสีดอกผ้านะคะ ตัวนี้ match ได้หลายสีเลยสีฟ้าเห็นไหมคะ match ได้กับเหลืองแดงม่วงนะคะ ได้หมดเลยเดี๋ยวเปรี้ยวเอามา match กับสีเหลืองนะ เดี๋ยวเราไปดูผ้ากันดีกว่าจ้ะสีแรกเลยนะคะ เป็นสีแดงนะคะ เป็นสีแดง เป็นลายดอกลิลลี่นะคะ ลายดอกลิลลี่นะคะ ผ้ากว้าง2 เมตรนะคะ สีแดง ตรงก้นเป็นแดงเข้มนะคะ ตรงตัวผ้าเป็นสีแดงนะคะ อ่ะอันนี้ด้านตัวผ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นก้นผ้านะคะ เป็นสีแดงเข้มนะ ต่อไปนะคะเป็นสีเทานะคะ แล้วตรงก้นเป็นสีม่วงค่ะ เป็นเทาอมม่วงนะคะ สีนี้ก็สวยจริงๆเพื่อก็ชอบนะ จริงๆอยากเอามาตัดนะ ใส่กับเสื้อม่วงจะสวยมากๆเลยนะ ตัวนี้นะ ต่อไปนะคะเป็นสีเขียว สีเขียวนะคะ ตรงตัวผ้าเป็นเขียว แล้วก็ตรงก้นเป็นเขียวขี้ม้าค่ะนะคะ สวยมากเลยราคา200 บาทเท่านั้นนะคะ ตัดถ้าไม่รู้จะตัดแบบไหนสามารถตัดแบบเปรี้ยวได้เลยนะคะ สีต่อไปนะคะเป็นสีเทาก้นดำนะคะ สวยมากเราไปแมทกับเสื้อสีส้มสีชมพูสีม่วงได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ต่อไปเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้าก็คือสีที่เปรี้ยวใส่เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เปรี้ยวก้นไว้ข้างหน้าเห็นนะ นี้นะคะ ก็ราคา200 บาทนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีส้ม สวยจริงๆค่ะ ตัวนี้อยากให้เอาไปดูแล <laughs> สวยมากๆ ตรงก้นเป็นส้มเข้มๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ตรงก้นเป็นสีกรมค่ะ อันนี้เราไปใส่กับเสื้อสีส้มได้ สีเขียวได้ สีชมพูได้นะคะ ต่อไปนะคะ สีสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเขียวมิ้นท์นะคะ ตรงตัวผ้าเป็นเขียวมิ้นท์ตรงก้นเป็นเขียวคล้ายๆ หัวเป็ดเขียวอมฟ้าพวกนี้ค่ะ สวยมากค่ะ สีเขียวมิ้นท์ก็สวยนะคะ200 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วผ้าดีมากๆนะคะ กว้าง2 เมตร สวยมากสั่งได้เลยนะ ไม่ผิดหวังเลยผ้าตัวนี้นะคะเพื่อตัดมาใช้เองดูค่ะ สวยมากเลยนะคะ สนใจก็อย่าลืมดู EP ตรงนี้นะคะ หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ อย่าได้ไม่แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ